เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดแชร์น้อยนะครับอะไรอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับของโพสต์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ยครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ เขาจะมีนะครับให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำ ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ เราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดแชร์นะครับหรือว่าเพิ่มแชร์โพสต์นะครับก็คุณผู้ชมก็เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์โพสต์นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับเราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนี่ครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ แล้วก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ โพสต์ต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ แล้วก็นำลิงก์กลับมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของ โพสต์นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับเพราะถ้าใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่แล้วยังไม่รู้วิธีนะครับในการเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่1บาทเองนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปเขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับหรือจะบันทึกนะเพื่อไปสแกนทีหลังก็ได้นะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ ก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างแล้วก็กดยืนยันนะครับ และต่อมาก็จะเป็นช่องทางอ่างเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางชิวเพย์ก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับอาจจะมีตั้งแต่การสแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดแชร์นะครับมีอยู่ที่1แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนี้ครับเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดแชร์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง180แชร์กันเลยนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับแถมยังมียอดขึ้นเกินมาด้วยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็แถมให้เรามาเยอะมากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดแชร์ขึ้นกันแล้วเนี่ยก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหานะครับก็เลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ